เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเก้า เมษายนเช้านี้ครับข่าวแรกเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวลือเกี่ยวกับเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งจากทางอาร์เบไลซิกกันก่อนด้วยตลอดช่วงที่ผ่านมาครับเจ้าตัวก็มีข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาตั้งแต่อยู่ทีมเก่าอย่างเรดบูลซัลซ์บวกแล้วโดยจากรายงานของทางนิซาคินเซลล่านักข่าวของ Standard Sport นะครับได้ออกมาระบุว่าตลอดซีซั่นนี้ครับตัวแทนของเบนจามินเซสโกถูกรับเชิญเข้ามาชมเกมการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หลายครั้งเลยที่นอกจากฝั่งของปีศาจแดงเราแล้วนะครับก็ยังมีเชลซีอีกหนึ่งสโมสรที่ก็มีการเชิญตัวแทนของกองหน้ารายนี้เข้าไปชมเกมที่พวกเขาลงแข่งเช่นกันครับและจากคาดการณ์ในตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่ตัวนักเตะจะได้ย้ายออกจากอาร์เบไลซิกในซัมเมอร์นี้เลยโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและก็อาร์เซนอลตามล่าลายเซ็นกันอยู่ครับซึ่งตัวเบนจามินเซสโกนะก็มีค่าฉีกสัญญาสุดถูกแค่ ห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับผลงานของเบนจามินเซสโกในซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะในบุนเดสลีกาทำไป เก้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ครับจากทั้งหมด ยี่สิบหก เกมและเมื่อรวมทุกรายการนะครับก็ทำไป สิบสาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์จาก สามสิบเจ็ด เกมครับ รายงานต่อมาครับจากทางทีมทอล์กสื่ออังกฤษกันบ้างครับที่ได้ออกมาระบุว่าที่ผ่านมาเซอร์จิมแรดคลิฟได้มีการพบปะกับทางซูเปอร์เอเย่นอย่างฮอร์เก้เมนเดสอยู่หลายครั้งซึ่งคาดว่าจะเป็นการพูดคุยหารือกันถึงการย้ายทีมของนักเตะหลายต่อหลายคนที่เขาดูแลอยู่โดยเฉพาะกับในรายของชูอัลเนเบสกองกลางดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของเบนฟิก้าที่มีข่าวลือร่วมกับแมนยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องครับในช่วงหลังซึ่งหากเป็นไปตามนั้นก็ต้องมาวัดใจว่าทางทัพปีศาจแดงเราจะพร้อมจ่ายหนักตามที่เบนฟิก้าเรียกร้องหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าทีมเหยี่ยวลิสบอนเนี่ยตั้งค่าตัวไว้มากกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตที่ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วอาจไม่ได้อยู่ค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็อาจจะได้ค้าแข้งในอังกฤษต่อเมื่อรายงานจากสื่อฝั่งอิตาลีอย่างสปอร์ตอิตาเลียได้ออกมาเผยว่าทีมเจ้าสัวน้อยฟูแล่มกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตเมื่อหมดสัญญายืมตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าทัพปีศาจแดงจะไม่เปิดใช้ออปชั่นซื้อตัวมาร่วมทีมถาวรแล้วทั้งนี้กับเรื่องของค่าตัวที่ฟิออเรนติน่าตั้งไว้ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับทางฟูแล่มน่ะก็พร้อมจะจ่ายเต็มราคาเลยครับ ต่อไปกับเรื่องของเจดอนซันโชกันบ้างแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเจ้าตัวน่ะจะกลับหรือว่าไม่กลับมาที่สโมสรนะครับโดยจากรายงานนี้มีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับเงินค่ายืมตัวเจดอนซันโชอีกประมาณ สามจุดสี่ ล้านปอนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเดิมที่ได้รับไปแล้ว สาม ล้านปอนด์รวมทั้งหมดก็จะเป็น หกจุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ทัพเสือเหลืองประสบความสำเร็จในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับการทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการนี้ได้สำเร็จในซีซั่นนี้ครับตามออปชั่นที่แนบเอาไว้ในสัญญาการยืมตัวแถมตัวนักเตะนะก็เป็นกำลังสำคัญของทีมในเวลานี้ด้วยเรามาต่อกันที่ทัศนะของการ์ดคลุกซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับเมื่อเขาเป็นหนึ่งในคนจัดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกให้กับสื่อใหญ่อย่าง บี บี ซี โดยเจ้าตัวครับได้ออกมายอมรับว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าของทัพปีศาจแดงเรานั้นมีฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นในทุกๆปีตั้งแต่เดบิวต์มาแล้วและสามารถก้าวขึ้นไปเป็นระดับโลกได้ไม่ยากแต่แค่ตัวแรชฟอร์ดนะไม่ได้มีความกระหายเหมือนกับเหล่ายอดนักเตะชื่อดังหลายๆคนแถมยังเผยอีกนะครับว่านี่อาจจะเป็นซีซั่นที่แย่สุดของมาคัสแรชฟอร์ดตั้งแต่เดบิวต์ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับการ์ดคลุกได้ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างที่คุณทราบว่าผมต้องเลือกนักเตะยอดเยี่ยมในทุกสัปดาห์และสถิติและก็ฟอร์มการเล่นจากตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามาคัสแรชฟอร์ดนะมีพัฒนาการที่สูงมากเลยนะและผมยืนยันได้เลยว่าเขาสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกแบบคีเลียนเอ็มบัปเป้ได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าว่ามาคัสแรชฟอร์ดนะเขาไม่มีความอยากหรือว่าความกระหายต่อสิ่งนี้เลยผมอยากให้เขามีทัศนคติต่อเกมแบบเดียวกับบรูโน่ ฟ r นันเดสอย่างมากเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เขาจะเป็นสุดยอดนักเตะได้อย่างแน่นอนเขาควรจะทุ่มเทเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านี้เหมือนกับที่เอ็มบัปเป้ทำเพื่อเปแอสเชในตอนนี้นะแต่ดูเหมือนปัจจุบันเขาจะยอมแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ไปแล้วและผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเพราะว่าในซีซั่นนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นซีซั่นที่แย่สุดในอาชีพของเขาเลยด้วยซ้ำมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบาสเตียนชไวสไตเกอร์อดีตกองกลางของปีศาจแดงเรานะครับที่ได้ออกมาเล่าถึงช่วงเวลาของความยากลำบากสมัยค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเขานะถูกโชเซ่มูรินโญ่สั่งห้ามซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่และก็ต้องลงไปซ้อมกับทีมเยาวชนชุด ยู สิบหก ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวนะครับค่อนข้างจะยาวหน่อยโดยเจ้าตัวน่ะได้ให้สัมภาษณ์กับทางแกรี่เนวิลผ่านทางรายการ The Overlap ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก และผมอยู่กับทีมชาติเยอรมนี เราเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของศึกยูโรในปีนั้น ผมก็เลยกลับสโมสรช้าหน่อย และทีมก็เดินหน้าทัวร์ปรีซีซั่นไปแล้ว ตอนผมไปถึงวันแรก ผมซ้อมกับสลาตันอิบราฮิโมวิช และผมคิดว่าเขายอดเยี่ยมไปเลย เขาเป็นนักเตะที่มี vision และก็เป็นเรื่องเยี่ยมมากที่ได้เล่นร่วมกับเขาในวันถัดมาเป็นวันเกิดของผมด้วยนะ ผมเดินเข้าสู่สนามซ้อมคาริงตันตามปกติ แล้วก็เจอจอห์นเมอร์เทอร์รออยู่ ซึ่งเขาก็บอกผมว่าผมนะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องแต่งตัว โค้ชสั่งมาแบบนั้น แล้วก็ไม่มีการตักเตือนอะไรก่อนเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาบอกผมแบบนั้น ให้ใครสักคนมาบอกผมในวันแรกที่ซ้อม หรืออธิบายกับผมแบบปกติก็ได้ แต่ก็โอเคแหละ ผมเข้าไปใช้ห้องแต่งตัวของทีมเยาวชน และก็ซ้อมกับทีมชุด ยู สิบหก ในตอนบ่ายของวันนั้นผมได้มีโอกาสคุยกับโชเซ่มูรินโญ่เขาอธิบายว่าเขาไม่เห็นผมมีความสุขที่แมนยูไนเต็ดเลย เพราะตอนผมบาดเจ็บผมไปพักฟื้นกับแพทย์เยอรมันไปใช้เวลาในเยอรมนี ในช่วงเวลานั้นผมซ้อมคนเดียวกับโค้ชฟิตเนสนาน สาม เดือนเป็นอย่างน้อย ผมซ้อมก่อนและก็หลังจากทีมชุดใหญ่ โชเซ่มูรินโญ่ไม่เคยให้ผมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ผมเดาว่าพวกเขาน่ะอยากจะเขี่ยผมทิ้ง ในตอนนั้นผมยังแฮปปี้กับแมนยูไนเต็ดดีนะผมรักที่จะได้สวมเสื้อแข่งของพวกเขาและผมรักทีมนี้จริงๆ ผมคิดว่าอาจเป็นเพียงแค่ช่วงเวลานั้น ผมจะซ้อมและก็รักษาความฟิตเอาไว้เผื่อสักวันพวกเขาจะเปลี่ยนใจ ความฝันของผมคือการได้กลับไปลงสนามในโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากซ้อมเดี่ยวที่แมนยูไนเต็ดไปประมาณ สาม เดือน วันหนึ่งโชเซ่มูรินโญ่หรือว่าผู้ช่วยของเขานี่แหละ ก็เข้ามาหาผมและก็บอกกับผมว่ากลับไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ ผมได้กลับไปซ้อมกับพวกเขา ผมว่าผมซ้อมได้ดีเลยนะ และผมชอบเล่นร่วมกับปอล ป็อกบา และก็สลาตันอิบราฮิโมวิชด้วย หลังจากนั้นผมได้รับโอกาสลงสนาม แต่พอคุณได้เห็นนักเตะคนอื่นเล่นในตำแหน่งของคุณ คุณก็จะคิดว่าตัวคุณเองทำได้ดีมากกว่านี้อีก ตอนนั้นเรามีทั้งพอล ป็อกบา อังเดร เอเรรา ไมเคิล คาริก มอร์แกน ชไนเดลิน และก็มารูยัน เฟไลนี่ ซึ่งผมมั่นใจว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเลือกสุดท้ายในตำแหน่งนี้อย่างแน่นอน บางครั้งคุณนั่งอยู่เฉยๆ หลังจบเกม แล้วคนจากบอร์ดบริหารก็เดินเข้ามาจับมือของคุณในห้องแต่งตัว สำหรับผมแล้วนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะในตอนนั้นผมคิดว่าใจผมสลายไปแล้ว และไม่ใช่ปีศาจแดงเต็มร้อยอีกต่อไป และผมอยากจะบอกว่าครั้งแรกที่มีคนเข้ามาขอโทษผมก็คือตอนที่ผมนะตัดสินใจย้ายจากแมนยูไนเต็ดไปยังอเมริกา และผมถามโชเซ่มูรินโญ่ว่าผมย้ายได้หรือเปล่า แล้วเขาก็ขอโทษผมกับการปฏิบัติต่อผมในช่วงแรก และเขาต้องปล่อยผมไปเพราะว่าเขาน่ะปฏิเสธผมในตอนนั้นไม่ได้จริงๆ ทั้งนี้กับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับโชเซ่มูรินโญ่เคยออกมายืดอกยอมรับว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ตัวเองเสียใจที่สุดในชีวิตของการเป็นโค้ชแล้วครับที่ปฏิบัติไว้ไม่ดีกับบาสเตียนชไวสไตเกอร์แต่ก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องราวของการที่บาสเตียนชไวสไตเกอร์ถูกสั่งไปซ้อมกับทีมเยาวชน ยู สิบหก นะครับก็น่าจะมาจากการที่ชไวสไตเกอร์เจ็บในช่วงปลายซีซั่นที่หลุยส์ฟานกาลคุมทีมอยู่และเจ้าตัวน่ะขอไปรักษาตัวที่เยอรมันเพื่ออยากจะเตรียมตัวเองไปเล่นในศึกยูโร สองพันสิบหก แต่พอในซีซั่นต่อมาเปลี่ยนโค้ชจากหลุยส์ฟานกาลมาเป็นโชเซ่มูรินโญ่ก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างกันครับเลยจับชไวสไตเกอร์น่ะดองยาวเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม